วันวันๆเอาแต่แต่งเพลงงานบ้านไม่รู้จักช่วยกันทำอายุจะสามสิบอยู่ทนโทษนี่แล้วนะงานที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอันก็ยังไม่มี
เพลงที่ผมแต่งอ่ะอนาคตยังไงก็ขายได้แน่นอน
แต่งตั้งเยอะแยะมากมายมันจะขายได้สักเท่าไหร่กันเชียว
แล้วอย่างนี้ พอจะมีทางรักษาไหมครับ
คุณจะไม่สามารถจำได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณหมอครับช่วงนี้ผมเครียดมากๆเลย นอนยังไงผมก็นอนไม่หลับอะครับ
อืม ไหนลองเล่าอาการของคุณมาสิคะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
นี่คุณ วันวันๆเอาแต่แต่งเพลงงานบ้านไม่รู้จักช่วยกันทำ อายุจะสามสิบอยู่ทนโทษนี่แล้วนะงานที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอันก็ยังไม่มีคุณดูสิผู้ชายที่ไหนเขาจะเป็นอย่างกับคุณบ้าง
เพลงที่ผมแต่งอ่ะอนาคตยังไงก็ขายได้แน่นอน
ขายได้ราคาเหรอฉันถามจริงแต่งตั้งเยอะแยะมากมายมันจะขายได้สักเท่าไหร่กันเชียว
อาการของคุณเราคงรักษาให้ไม่ได้ เพราะว่าปัญหามันเกิดมาจากสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ พอจะมีทางรักษาไหมครับ
ฉันช่วยคุณไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้คลินิกเรามียาตัวใหม่ ยาตัวนี้ถ้าคุณกินหนึ่งเม็ด มันจะช่วยให้คุณสบายใจได้หนึ่งวัน แต่ถ้าหากคุณกินสามเม็ด มันจะช่วยคุณได้เจ็ดวัน แต่ในระหว่างที่คุณกินยานี้เข้าไป คุณจะไม่สามารถจำได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ายาตัวนี้สามารถช่วยอาการของคุณได้ค่ะ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แต่อยากให้คุณจำไว้ว่าคุณอย่ากินยานี้ในปริมาณที่มากเกินไป
ครับ
เน่ มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งกลับมาเอาปานนี้
ผมไปดื่มมานิดหน่อย
วันวันคุณทำอะไรบ้างถ้าไม่ออกไปดื่มกับเพื่อนก็วาดวาดขีดขีดเขียนเขียนนะทำไมไม่ไปหางานทำเป็นชิ้นเป็นอันเรื่องงานบ้านเนี่ยก็ต้องให้บอกตลอดเลยหรือยังไงอย่างน้อยๆก็ช่วยกันบ้าง ฉันถามคุณจริงๆนะ ตั้งแต่ฉันแต่งงานกับคุณมาเนี่ยเคยมีบ้างไหมที่ฉันจะมีความสุขอะงานการก็ไม่ทำวันๆก็เอาแต่แต่งเพลงคุณลองคิดดูสิว่าเพลงพวกเนี้ยมันจะขายได้สักเท่าไหร่กันเชียว เรื่องเมื่อคืนที่ตกลงกันไว้อย่าลืมล่ะ รีบตื่นรีบไปหางานทำได้แล้ว
ยาตัวนี้ สามารถผ่านวันที่แย่ๆไปได้ด้วยจริงๆ ที่รัก คุณ คุณ ที่รัก ที่รัก นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราอยากได้
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมถึงเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ นี่ ในอนาคตเราได้รางวัลศิลปินยอดเยี่ยมเหรอเนี่ย แต่ผมกลับจำเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้ จะไปมีประโยชน์อะไร
นี่พ่อ ทำไมป่านนี้พ่อยังมาไม่ถึงอีก
นี่แกเป็น
ทำไมพ่อยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนเนี่ย ไหนเรานัดกันแล้วไงว่าวันเนี่ยเป็นวันครบรอบวันตายของแม่อะ
วันครบรอบ
คิดไม่ถึงจริงๆว่าคุณยังอยู่ข้างผมมาโดยตลอด รู้อย่างนี้ ผมน่าจะอยู่ข้างๆคุณ แล้วฟังคุณบ่น
คุณหมอครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผมอ่ะ
ฉันลองสะกดจิตคุณดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับช่วงเวลาที่สูญเสียไป มีความสุขไหมคะ
ผมเข้าใจแล้วครับ การหลบหนีไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือผมต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
คนต่อไปค่ะ